ครับกลับมาอีกครั้งกับผมต้นน้ำคำในรายการ RAYSIRI คุงครับนะครับ
สวัสดีครับ
ก็คุณใบรองคุณการคุณสายน้ำนะครับ นี่เป็น map พิเศษครับที่เราจะเล่นกัน วันนี้ก็ต้องมาตั้งกล้องหน้าบ้านเพราะอะไรก็ไม่รู้ครับในห้องถ่ายทำมีคนมานอนอยู่ ก็เลยมีการไม่เข้าใจกันเกิดการถกเถียงกันแล้วก็ฆ่ากันในที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็กลับบ้านก่อน พี่เชียบ้านเกิดกูอยู่ไหน
เข้ายังครับ
เข้ายังอ่ะ
ยังเข้ายังเหรอ
Say I can't
รู้สึกว่ายังไม่เข้าเนาะ
ใช่เลยใช่เลย
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
ไม่โดน ไม่ไหนแล้วดิ เดี๋ยว 4 โมงออกไปเลยนะ
ต่อ
เข้ายังครับ
ต่อครับต่อ พึ่งต่อรังนะครับ เฮ้ย ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย
เออก็มันยังเข้าไม่ได้
ใช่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 
ต้องออกได้ต้นกบเอาต้นกบคนเดียวอ่ะได้แต่ต้นกบ
ไอ้เหี้ย
เข้าไปดูต้นกบทำไมอ่ะ
ได้แค่ต้นกบอ่ะ
น้ำเข้ายัง
คุณต้องปิดไมค์ครับไม่ตรวจสอบคุณผู้ปิดหรือไม่ งง
โอ้ยทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้วะ
ต้องออกแล้วเข้าใหม่
ออกก่อนเร็ว
ออกทุกคน
งั้นก็ขอเป็นแบบอื่นก็แล้วกัน ไบรอน เอาแบบอื่นเอาแบบเองมาเลย
แม่เราเออ
ไม่รอนขอร้องอย่าเลย
ไม่เองเถอะ
เอาเถอะคุณไบรอนคุณคือคนสุดท้ายที่มีแมป
ไม่เอาฟุตบอลไทยเอาสิเอา
ใครว่า
เดี๋ยวนะสักครู่นะ
ไปด้วย
โอเคพี่หลวงต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ทำเน็ตกันอีกแล้วครึ่งชั่วโมง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
เอาหมู่บ้าน NPC นี่ว่า
ต้นกบใจ
หยุดไม่เจออะไรก็อย่าทุบ
โอ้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 
อย่าทุบนะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่อยาก
ไม่ทุบไม่
เออนี่หมู่บ้าน NPC ใหม่
ให้ใครมายุ่ง ไหนต้นกบอยู่ไหนต้นกบหยุด
เดินกดตรงนี้ไว้ตลอดเลยใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนท่านเจ้าคุณโกนหัว
นี่หมู่บ้านเรา
อย่าเพิ่งบอกใครไว้แล้วเจอเองกลับบ้านก่อนละ
เฮ้ย
กลับบ้าน
ต้นกบอยู่ไหน ไฮต้นกบไฮ
เด็กตาบอดโอ้โห
อุ้ยดูไข่กันอีกแล้วเนี่ย นายเนี่ยช่างแปลกประหลาด
กลับมาที่หมู่บ้านของตัวเองก่อนเร็ว
ได้
ใครก็ได้ไปเล่นเครื่องเราทีเร็ว
มา อันนั้นซาเซ
น้องการไปเล่นเครื่องพี่ไปเล่นเครื่องพี่
กระตุกจิกจิกไปบ้านพี่ต้นน้ำใช่ไหม
มารู้ใช่ไหมรู้ทางไหม
ให้สายน้ำให้สายน้ำบอก
บอกหน่อยสายน้ำ อยู่ไหน
มานี่อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
นี่บ้านพี่ต้นน้ำหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่มีในนี้ไม่มีอยู่อีกเมืองนึงเลย
ตรงนี้แหละ ใช่ ถึงแล้ว
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นี่บ้าน
นี่อ่ะ
ใช่
เออบ้านนี้แหละ ไม่ใช่ เออใช่ใช่ใช่
ใช่
ไม่ใช่นี้ไม่ใช่บ้านเพชรน้ำ ในบ้านพี่น้ำอยู่หลังใน
บ้านที่
นี่บ้านพี่น้ำอยู่หลังใน
มันมีสองชั้นน่ะ
นี่บ้านพี่น้ำอยู่หลังนี้
เอ้ยต้นอุ้ยแมงมุมกัด นี่เพนกอลกู
ไหนเถียงเรื่องบ้านกันอยู่เบอร์
ใช่ใช่ใช่แมงมุมกัดตายก็อุ้ย
เจอบ้านพี่น้ำแล้วอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ใกล้กับบ้านน้องกัน
โอเค พี่เจอบ้านน้องกัน
พาน้องกลับบ้านหน่อยไบรอน
กูจำไม่ได้เมื่อกี้
หาจำไม่ได้ เป็นคนที่พามาเองทำไมถึงจำไม่ได้ฮะ
นู่นใส่นู่น
ข้างล่าง
แม่ง
เพื่อนน้ำบ้านเพื่อนน้ำมันนอนตัดไม้มาเผาก่อนไหมให้เป็นฐานนั้น
เนี่ยบ้านพี่
เออนั่นแหละ
ทานมีเยอะแยะไป
น้องกันถ่ายอยู่ข้างบนอย่ายกแบบนั้น
อ๋อ
อุ้ยชิบหายนะหาทางกลับบ้านไม่เจอ
ครับต้องขออภัยนะเมื่อกี้มันถ่ายอยู่ข้างบนนะน้องกันยังไม่รู้
โอ้ไบรอนเราหาทางกลับบ้านกันไม่เจอแน่ๆเลยอ่ะ
เผาเลยไหมอ่ะ
ทุกคนถ้าค่ำวันนี้ไม่ต้องปาร์ตี้แล้วนอนเพราะน้องกันในนั้นอยู่
กระตุก
โอเคไหม
ไบรอนแกฆ่าน้องเราขอร้องแกฆ่าน้อง
ไม่เป็นไรเขาหาทางกลับบ้านเจอแล้ว
เออดีดีดี
ตามมา
ได้ฮะคุณป้า
ใคร
บอกเลยอย่าเดินมั่วมันหาไม่เจอหรอก
คุณป้าแก่จังเลยนะครับ
เก็บของที่เป็นมือเอา
ต้นกบทำไมออกไปอ่ะต้นกบ
ข้าง
ต้นกบเป็นโรคตาบอดอีกแล้วเรา
พี่กระตุกกระตุกกระตุกเว้ย อ้อแมปไม่โหลด
น้ำตามมาเร็วตามมาหรือเปล่าตอนนี้
ตามมาแต่ว่าน้องอาหารจะหมดแล้ว
ไปเก็บของก่อนใช่ไหมในบ้านแม่น้ำ
ซอมบี้ไปลองซอมบี้ระวังหน่อย skeleton ด้วย
เก็บไอ้ตะบองเพชรไหม
ไม่ต้องเก็บก็ได้หรือเก็บก็ได้
ของพี่น้ำมันเก็บไหมเก็บต้นไม้ได้ใช่ไหม
เก็บไว้ในบ้านเลยจ้าถ้าของพี่
ยาด้วยใช่ไหม
เออเก็บให้หมดนะ
ยาอะไรเหรอน้ำเปล่า
ยาอะไรนะเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่านี้เขาทำเอง
อ๋อ
เฮ้ยใครกลับมาต้นเกิบ
เอ๊ะเห็นทรงไหมยัง
วางแนว
ไอ้เท่ง นี่มันไอ้หนุ่มนี่หว่า สนุกมากพี่ รับบทเป็นไอ้หนุ่ม
เผาเหล็กของเราคืนมาเอาเหล็กมา
ชัว
เอาเหล็ก
ดีใจที่ได้เจอพวกเธอนะ
ไอ้ต้น การเอาเหล็กคืนมา
การสวัสดีครับกันเอ้ากัน
เอาเหล็กมา
เอานู่นเหล็ก
อีน้าเอาเหล็กมา
เอาไปด่า เฮ้แล้วมาเตะอะไรให้คนน้อง
แล้วมันเจ็บเออ
เอามา เอามา เก็บได้แล้วนี่ของเขาห่านเขาจะเอาไปทำชุดก่อน
ออกหน่อยสิครับคุณหัวล้านเดี๋ยวก็โดนเตะหัวหรอก เฮ้ยดินมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยดิน
น้องกันใส่ยุทธทอง
นี่อะไรวะเข้ามาทีแรกได้จุดทอง
เดี๋ยวคืนนี้ปาร์ตี้ไหม
เวียน้ำกล่องเก็บของมัน
ไม่คืนนี้นอนเราลอยนั่น
โอเคโอเคเอา
เวียน้ำไอ้กล่องนี้มันไม่พอแล้วอ่ะ
ก็มาใส่กล่องบ้านเราก็ได้
เดี๋ยวเองแล้วขโมยหมด
ไม่ขโมยหรอก
นี่ เดี๋ยว
ทำกล่องเก็บของเพิ่มทำกล่องเก็บของเพิ่ม
ต้นน้ำอีก 5 นาทีเรากลับบ้านแล้วอ่ะ
สองกล่องเลยใช่ไหม
กล่องเดียว
โอเค
เอามาไว้บนต้นไม้อะ
อ้าวมายุ่งอะไรบ้านคนอื่นครับ
ต้นน้ำอีก5 นาทีเรากลับบ้านแล้ว
จริงเหรอ
ไม่เอาคลิปนี้ถ่ายเสร็จไง
ถ่ายเสร็จเองกลับเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มาอีกวันศุกร์
ใช่ใช่
น้องการวันศุกร์มาด้วยโอเคไหม
วันศุกร์เหรอ
พรุ่งนี้ก็ต้องมา
วันศุกร์ไปเรียนพิเศษ
เอา
ใคร
อ๋อเออจริงด้วยไปเรียนวันอ๋อไปเรียน11 โมง
เอาไป
วันศุกร์ก็เหรอ
เออ
ไปเรียนทำไม
ครูเรียน ชดให้ครูเรียนครูให้ชดที่เรียนพิเศษนั้นไม่เป็นไรยังเหลือเวลาเล่นอีก เพียบเลย
แต่ไปร้อนมาแล้วก็กลับเท่ากี่โมง
ผิวเธอสวยนะเบดอน
แม่งเชี่ยเป็นไรวะ
เฮ้ยแล้วมาทุบน้องทำไม
ต้องเดินก้มหน้าอยู่ตลอดเลย
อ๋อ
ใครตายอ่ะ
ไม่
เปล่า
แต่ว่าตอนนี้จะตายแล้วว่ะทำไงดีอ่ะ
ตอนเช้ามันไม่ทำร้าย
แป๊บนึงกระตุกกระตุกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
แม่งบั๊ก
ขอน้ำเหลือไปก่อนกินอาหารต้องกินน้ำ
C
นายรูปร่างดีมากเลยนะ
again
ชอบท่านายอะรูปร่างดีมากเลย
When the yes
ค่าหัวไหมเพี้ยนน้ำค่าหัวไหม
ตอนนี้อุ้ย
ค่าหัวไหมเพี้ยนน้ำ
ข้าซะ น้องกัน
อะไร
โอ้บัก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 
คนตาบอดได้ไปอยู่ในมูลนิธิคนตาบอด ก็คือบ้านของเราเอง
มูลนิธิคนตาบอด
เมื่อไหร่จะค่ำวะ
เดี๋ยวจะ เขาขอบริจาคถังน้ำให้เอาไหม
ไว้ในบ้านเรา กล่องเก็บของเรา
บริจาคถังน้ำมาให้แล้ว
มีอะไรมาบอกแหละแต่ว่าอันนี้เป็นความลับมากเลยความลับสุดยอด
ความลับอะไร
เปล่าไม่มีอะไร ก็คือโต๊ะในห้องสมุดอะ
ก็ MBC มันสร้างไงไม่เข้าใจเหรอ
ไม่ใช่อันเนี้ยเราสร้างเอง
โอ้สร้างได้ด้วยโอ้โห
ไม่มีใครรู้ เราต้อง
นั่นเหรอความลับของเอง
ทำ ใช่เราต้องทำ
กระจอกมาก
ตอนที่ไม่มีใครอยู่
I sugar
ในบ้านเรานี่เอง
yes please
ถ้าใครอยู่เนี่ยมีหวัง
มีหวังโดนปล้น
ไม่ใช่ความลับแน่ นี่ไง
มันเป็นความลับพิเศษ
น้ำจะ4 โมงแล้วอีกแค่2 นาที
สำหรับคนธรรมดา
ทำไมจาก5 ชั่วโมงกลายเป็น2 นาทีวะ โคตรไกล นอน
เฮ้ยค่ำแล้วเหรอ
เออค่ำแล้วเหรอ
โอเคเตรียมตัวนอนนะ
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
จะได้หายไวๆ
นอนเร็วนอนนอนนอน เผื่อสุขภาพให้เรามั่ง
เออเผื่อสุขภาพ
เรานอนแล้วทุกคนนอนเร็ว
ทุกคนนอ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 น
เออเดี๋ยวกลับไปนอน
ต้องการนอนเร็ว
กำลังกลับไป
ต้นได้เลื่อนขั้น เป็นตำแหน่งใหญ่
น้องกันนอนบ้านน้องกันน่ะ เราแค่สลับเครื่องกัน
ได้เลย แล้วก็นอนบ้านตัวเอง
ใช่
ไม่ต้องนอนบ้านคนอื่นบ้านคนอื่นนอนบ้านคนอื่นไม่ดี
เร็วเลยทุกคนนอนได้แล้วสวัสดี
นี่แหละ มีประตูหลังด้วยโชคดีมากเลย
ใครมานอนบ้านเราวะ ไปนอนนอนบ้านตัวเองเร็ว
แอบยิ้มนะไบรอนนะ ไบรอนนะเหมือน
มันยังนอนไม่หลับเพราะเพื่อนยังไม่นอน
ท่านเจ้าคุณนั้นคงไม่อยากแก่เลยไปกวนหัวมาแว้น
เอาไปแล้วนะ
เอาหิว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 
กลับบ้านก่อนแล้วนะ
จบคลิปแล้วเหรอ บอก
หิวหิวเหลือหนึ่ง
เช้าแล้วเช้าแล้ว บอกป้าบอกว่าจบคลิป
มากเลยนะ
ไปเอาอาหารที่ของบ้านตัวเองใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหไม่เห็นมีอาหารเลย
ทุกคนมีความรักจะมาบอก เอาหูมา
โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิป
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
แล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย โอ้
บ๊ายบายครับ